ฮ่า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 เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยึดแม่ไอสัตว์มึงฆ่ากูเหรอ อือ อือกิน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  กิน เดิน มันอยู่งั้นหรือเปล่าวะ ลังเลไว้ก่อน เช็ค player แป๊บ delete ไปสองเอ้ย delete ไปหนึ่งนะครับ โอ้มี Herobrine ด้วย นี่มาแล้ว อ่ามาเจอข้าเนี่ยจะสู้เหรอมาเลย พี วี พี ต้องเจอ อืมเพิ่มพลังแป๊บ อืม หมาหอน พ่อตายยึดแม่ไอสัตว์เจอระบำหน่อยระบำชาวหมาโอ้โอ้โอ้ diamond diamond ปิ้งปิ้งป้องปังป้องป้องตุ่มตุ่มตุ่มแตบแตบแตบ อืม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  ลิงมึงต้องตายกับกูในวันนี้แหละ เฉียดหัวไปนิดนึงนะครับไม่ได้มึงตายแล้วโอ้โหหลบลิบหลบลิบฟันแม่งเลยสัตว์โอ้โหปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งมึง ไม่ได้เจอมาหลายปีมึงโหดขึ้นนะ ระบำชาวหมาไอ้เหี้ยปุ๊บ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 ทุบทุบพ่อมึงตายบอกแล้วมึงเจอกูอีกห้าปี มิสเตอร์บีน หมาหอนออกไปฮงเฮงฮงเฮงฮงเอ้ย อืมมึงตายซะ ตายไอ้หมาน้อยจะฆ่าข้าอีกสิบปีน้อง มันนี่มันไม่ไม่อืมอืมเจอระบำอีกรอบนึงไม่ไม่ นี่กระโดดกระโดดไป เจอท่านี้หน่อยมึง ไปเลย วางบล็อกสักหน่อยวิ่งมาไป ตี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 ยึดแม่ ตุ๊บปับ ปับเตะนั่นแหละอืมเจอท่านี้หน่อยมึง ระบำชาวเกาะ อืม อืมอืมอืมมึงรู้จักกูน้อยไปแล้วสัตว์ รู้จักกูน้อยไปแล้วอืม ฟันแม่งเลย เออนั่นแหละเจอท่านี้หน่อยมึงสลับขาสามรอบ โอ้ยท่าเรียกดิน ดินวงจักร ตายใช่สัตว์เอ้ย วิตามีนเอ้าไม่เป็นไรเพราะกูมีดินวงจักรวิตา มันมาอีกแล้ว โอ้ ตายไม่น่ากูจะตายไม่สัตว์เอ้ยระเบิด ดินถล่ม มึงอีกแล้วใช่ไหม ใช่กูเอง จอมโจรหัวกะโหลก ไปลูกน้องไปฆ่ามัน อืม เข้ามาเลย จบไปแล้วนะครับ อ๋อ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นของ ใครก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะวางเครดิตไว้ด้านล่างนะครับ ก็ขอขอบคุณครับนะครับ ที่รับชม ฝาก subscribe ด้วยนะครับ และฝาก subscribe เครดิตด้วยนะครับ คนผู้ทำนั่นแหละครับ ก็ขอบคุณครับ